สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับวิดีโอแนะนำการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ด้วยโปรแกรม Flip Album 6.0 Pro อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในตอนนี้จะเป็นเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับรูปภาพนะครับ ก่อนที่เราจะแทรกรูปภาพนะครับ ขั้นตอนแรกนั้นเราต้องเตรียมแฟ้มข้อมูลรูปภาพของเราไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการสาธิตนะครับ เราจะไปที่ Document และไปที่ Picture ครับ จากนั้น Copy Folder Sample Picture นะครับ แล้วนำไปวางไว้ที่ Drive C นะครับ Sample Picture ของเราจะอยู่ใน Drive C นะครับ จากนั้นก็เปิดโปรแกรม Flip Album ขึ้นมานะครับ แล้วไปยังหน้าที่เราต้องการจะแทรกรูปภาพครับ สมมุติว่าเราจะแทรกในหน้าที่ 3 นะครับ การแทรกรูปภาพในหนังสือที่สร้างนะครับ สามารถดำเนินการได้ดังต่อไปนี้ครับ มีขั้นตอนง่ายๆ ไปที่แถบเมนู Edit จากนั้นเลือกที่ Insert Multimedia Object นะครับ จะปรากฏ Insert Multimedia Object Dialog ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ไปยังโฟลเดอร์ที่เราได้เก็บแฟ้มข้อมูลภาพเอาไว้นะครับ เมื่อสักครู่นั้นเราได้เก็บไว้ที่ Sample Picture นะครับ ในฝั่งของด้านขวามือนั้นจะเป็นรายชื่อของไฟล์รูปภาพนะครับ แต่จะไม่สามารถมองเห็นเป็นรูปภาพได้นะครับ ให้เราคลิกที่ View as Thumbnail นะครับ ก็จะปรากฏเป็นภาพตัวอย่างขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกเลือกไฟล์รูปภาพที่ต้องการนะครับ แล้วลาก ต้องการแทรกรูปภาพไหนก็สามารถคลิกแล้วลากวางในหน้าหนังสือได้เลยนะครับสำหรับคำว่า Clip Art ในปุ่ม Clip Art นี้นะครับ จะหมายถึงรูปภาพตัดปะที่มีอยู่ในตัวโปรแกรมแล้วนะครับ ในส่วนของ Clip Art นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 โฟลเดอร์หลักๆนะครับ ก็คือ Border และ Call Out นะครับ Border ก็คือกรอบรูปภาพนะครับ ส่วน Call Out นั้นก็จะเป็นกรอบของคำบรรยายนะครับ เมื่อเราได้ภาพดังที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ close ไปนะครับ ถ้าต้องการเคลื่อนย้ายรูปภาพไปยังตำแหน่งอื่นๆนะครับ ก็สามารถทำได้โดยการคลิกนะครับ และลากรูปภาพไปยังตำแหน่งที่ต้องการนะครับ ถ้าต้องการลบรูปภาพสามารถทำได้โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกที่ delete selection ได้เลยนะครับ รูปภาพก็จะหายไปนะครับ เราสามารถลากรูปภาพไปวางได้ยังตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ สามารถลดขนาดลงได้นะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถใส่เอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพได้นะครับ เพิ่มรูปภาพอีกสัก 2-3 รูปก่อนนะครับ ไปที่ Drive C นะครับ เมื่อสักครู่นั้นเราได้เก็บแฟ้มภาพของเราไว้ที่ Drive C แล้วก็ Sample Picture นะครับ ก็เอารูปดอกไม้มาอีกสัก 2-3 รูปแล้วกันนะครับ สังเกตง่ายๆว่า รูปภาพนั้นจะปรับขนาดไปตามรูปภาพที่เราวางไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โดยอัตโนมัติ จัดวางตำแหน่งได้ตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อวางตำแหน่งได้แล้ว Flip Album ยังสามารถใส่เอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพได้นะครับ วิธีการเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับรูปภาพนั้นก็สามารถทำได้ง่ายๆ ดังนี้นะครับ คลิกขวายังรูปภาพที่เราต้องการจะใส่เอฟเฟกต์ จากนั้นเลือกที่เมนูเอฟเฟกต์นะครับ จะมีให้เราเลือก Transparent 3D Shadow Select Crop Shape นะครับ Transparent ก็หมายความว่า เราจะทำให้ภาพในเฉดสีนั้นเป็นจุดโปร่งใสนะครับ 3D หมายความว่าทำให้ภาพนั้นเป็น 3 มิตินะครับ ส่วน Shadow ก็หมายความว่าทำให้มีเงาในรูปภาพนั้นนะครับ Crop นะครับก็หมายถึงว่าการตัดรูปภาพนะครับ Edit Frame ก็คือการใส่กรอบให้กับรูปภาพนะครับ เราจะไปทีละเอฟเฟกนะครับ ไปที่ Transparent นะครับ ก็จะมีเครื่องมือให้ตรวจสอบสีนะครับ หากเราคลิกเลือกที่สีไหนนะครับ ในเฉดสีเดียวกันนั้นก็จะเป็นจุดโปร่งแสงนะครับ สมมุติว่าเราคลิกเลือกที่เฉดสีนี้นะครับ ก็จะมีจุดขาวๆขึ้นนะครับ นั่นหมายความว่าเฉดสีเดียวกันนั้น ก็จะกลายเป็นจุดโปร่งใสนะครับ สำหรับเอฟเฟกต์ต่อไปนะครับ คลิกขวาและเลือกที่เอฟเฟกต์นะครับ เราลองเลือกที่ 3D นะครับ สังเกตว่า รูปภาพนั้นจะเป็น3มิติลอยสูงขึ้นมานะครับ เอฟเฟกต์ต่อไปนะครับ คลิกขวาที่รูปภาพเช่นกันครับ ไปที่เอฟเฟกต์จากนั้นเลือกที่ Shadow นะครับ สังเกตได้นะครับว่ารูปภาพนั้นจะมีเงา นะครับ นี่คือเอฟเฟกต์ของ Shadow หรือเอฟเฟกต์เงานั่นเองนะครับ เอฟเฟกต์ต่อไปนะครับ ไปที่รูปภาพคลิกขวาเลือกเอฟเฟกต์เช่นกันนะครับ ไปที่ Select Crop Shape นะครับ นั่นหมายความว่าการ ตัดรูปภาพนะครับ ก็จะปรากฏ Select Crop Shape ขึ้นมานะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการจะตัดภาพเป็นลักษณะไหนนะครับ ในฝั่งด้านซ้ายมือก็จะมีภาพตัวอย่างให้ดูนะครับ กรณีนี้นะครับ เพื่อเป็นการสาธิต เราเลือกเป็นรูปหัวใจนะครับ หวานแหววสวยงามนะครับ เมื่อได้ตามที่ต้องการแล้วก็คลิกโอเคครับ รูปภาพของเราก็จะกลายเป็นรูปหัวใจสวยงามนะครับ เอฟเฟกต์ต่อไปนะครับ คลิกขวาที่รูปภาพ เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นเลือกที่ Effect ไปที่ Add Edit Frame นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกหลายๆแบบนะครับ สำหรับ frame width นะครับก็จะเป็นความหนาของเฟรมนะครับ ความหนาของกรอบรูปภาพนะครับ เราสามารถเพิ่มหรือว่าลดได้นะครับ อันนี้ ลดให้เหลือน้อยๆ หนามากเกินไปจะไม่สวยงามนะครับ Frame corner นะครับ หมายความว่ามุมของกรอบนะครับ ด้านซ้ายนี้เป็น square ซึ่งหมายความว่าเป็นมุม เหลี่ยมนะครับ สังเกตได้ว่าตรงกรอบรูปภาพของเรานั้นจะเป็นเหลี่ยมนะครับ และราวนะครับ หมายความว่าโค้งมนนะครับ สังเกตว่ากรอบรูปภาพของเราจะเป็นโค้งมนนะครับ แล้วก็จะมี corner radius นะครับ ซึ่ง สามารถเพิ่มและลดมุมเฟรมได้นะครับ ถ้าเราเพิ่มมากๆนะครับ เฟรม ก็จะโค้งมนมากนะครับ อันนี้ สามารถปรับแต่งได้ตามที่ต้องการนะครับ ต่อไปเป็น color selection นะครับ ก็คือการเลือกสีนะครับ Frame color ก็คือเลือกสีของเฟรมนะครับ ส่วน shadow color ก็คือเลือกสีเงาของเฟรมนะครับ เราจะลองเลือกที่ เงาเป็นสีชมพูนะครับ และตัวเฟรมนั้นเป็นสีเขียว สว่างสดใสสวยงามนะครับ เมื่อได้ตามที่ต้องการแล้ว ก็คลิกโอเคครับ สังเกตได้นะครับว่ารูปภาพของเรานั้นก็จะมีกรอบขึ้นมาสวยงามนะครับ หากต้องการจะยกเลิกเอฟเฟกต์นะครับ ก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับ ไปยังรูปภาพที่เราต้องการจะยกเลิกเอฟเฟกต์นะครับ รูปภาพนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ 3D นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วเลือกที่เอฟเฟกต์นะครับ จะมีเครื่องหมายถูกติ๊กอยู่ที่ 3D นะครับ ถ้าเราคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอฟเฟกต์ก็จะหายไปนะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอฟเฟกต์ก็จะกลับมานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ที่กรอบก็เช่นเดียวกันนะครับ เราไปที่เอฟเฟกต์นะครับ จากนั้นเลือกที่ remove frame นะครับ กรอบรูปภาพของเราก็จะหายไปนะครับ ที่การตัดรูปภาพก็เช่นกันนะครับ คลิกขวาที่ Effect นะครับ จากนั้นเลือกที่ remove crop effect นะครับ ก็จะเป็นการยกเลิก crop นะครับ หรือการตัดรูปภาพออกนะครับ จะกลายเป็นรูปภาพปกตินะครับ ต่อไปเป็นการทำให้หนังสือเต็ม2หน้านะครับ เราไปที่หน้าถัดไปก่อนนะครับ จากนั้นเลือกที่รูปภาพนะครับ เช่นเดิมนะครับ ไปที่ Edit และเลือกที่ Insert Multimedia Object นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ง่ายๆนะครับ เราสามารถ แทรกรูปภาพได้โดยใช้แถบ Toolbar นะครับ ที่คำสั่ง Insert Multimedia Object นะครับ เป็นรูปเครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นเราเลือกรูปภาพ สาธิตสักหนึ่งรูปภาพนะครับ เป็นรูปดอกทิวลิปนะครับ ในกรณีที่รูปภาพมีขนาดใหญ่และต้องการให้แสดงในหนังสือทั้งสองหน้านะครับ จะต้องกำหนดให้หน้าหนังสือนั้นอยู่ในโหมด Centerfold นะครับ และนิยมกำหนดในหน้าซ้ายนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดหน้าว่างในหน้าถัดไป โดยดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับ เลือกที่แถบเมนู View จากนั้นคลิกเลือกที่ Left Page นะครับ คลิกเลือกที่ Center Fold Mode นะครับ จะปรากฏเป็นรูปภาพคลุมพื้นที่ทั้งสองหน้าตามที่เราต้องการนะครับ ก็คือการตัดให้เหลือเพียง1หน้ากว้างใน2หน้านะครับ ต่อไปเป็นการหมุนภาพนะครับ คลิกขวาที่รูปภาพนะครับ จากนั้นคลิกเลือกที่ Rotate นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกว่า Left by 90 นะครับ หมายความว่าหมุนไปทางซ้าย 90 องศา Right by 90 หมายถึงหมุนไปทางขวา 90 องศานะครับ แล้วก็ by 180 หมายถึงหมุน 180 องศานะครับ และ by other angle นะครับ หมายถึงการหมุนโดยกำหนดมุมโดยอิสระนะครับ ในที่นี้เราจะลองหมุนไปทางซ้าย 90 องศานะครับ รูปภาพก็จะหมุนไปทางซ้าย 90 องศานะครับ ถ้าต้องการให้หมุนกลับมาก็ ไปที่ Rotate นะครับ แล้วเลือกที่ Right by 90 นะครับ ก็จะหมุนภาพกลับมานะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถหมุนได้โดยอิสระนะครับ คลิกขวาที่รูปภาพไปที่ Rotate แล้วก็เลือกที่ by other angle ครับ ในช่องของ clockwise angle degree นะครับ หมายถึงว่าให้เราใส่ตัวเลขขององศาเข้าไปได้ตามที่ต้องการนะครับ ในที่นี้เราใส่เข้าไปที่ 34 องศานะครับ ก็จะมีภาพตัวอย่างหมุนไป 34 องศานะครับ เรายังสามารถเลื่อนที่แถบลากนี้นะครับ ไปได้ตามที่เราต้องการโดยอิสระนะครับ สามารถใส่ background ของรูปภาพได้นะครับ ว่าจะให้เป็นสีอะไรนะครับ ในที่นี้เราเอาเป็นสี ม่วงๆก็แล้วกันนะครับ เมื่อสำเร็จแล้วก็คลิกโอเคครับ โปรแกรมจะถามว่าให้ทำต่อหรือไม่นะครับ พอรูปภาพนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราก็ต้องตอบว่า yes นะครับ รูปภาพของเราก็จะหมุนไปนะครับ สำหรับการแทรกภาพเคลื่อนไหวในหนังสือนะครับ หรือว่า Animate GIF นะครับ ซึ่งปกตินั้นจะเป็นรูปภาพ .gif นะครับ เราก็สามารถใส่ภาพเคลื่อนไหวในหนังสือได้นะครับ โดยทำเช่นเดียวกับการแทรกภาพโดยทั่วไปนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการแทรกรูปภาพในหน้าหนังสือนะครับ สำหรับตอนต่อไปนั้นจะเป็นการกำหนดรูปแบบเล่มหนังสือหรือว่าธีมนะครับสำหรับในตอนนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ